คำป่าวประกาศ การรักษาเยียวยา บทที่ 17 ฉันมีชีวิตของพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวฉัน ฉันมีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่กำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน เพราะพระวิญญาณองค์เดียวกันกับที่ได้ฟื้นคืนพระชนม์ให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ให้ชีวิตแก่ร่างกายของฉันวันนี้ ฉันมีชีวิตของพระเจ้าสถิตอยู่ในตัวฉัน ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน พระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในตัวฉัน ฉันมีฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่กำลังทำงานอยู่ในชีวิตของฉัน ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฉันเป็นความรัก ความรักมีอยู่ในทั่วทุกหนแห่ง ความรักกำลังไหลอย่างเอ่อล้นเข้ามาภายในตัวฉัน และความรักก็กำลังไหลผ่านทั่วทั้งภายในตัวของฉันวันนี้ ความรักละลายและกำจัดเอาความเจ็บปวดทุกอย่างออกไป ความรักทำลายทุกความเจ็บปวด ความรักปลดปล่อยทุกความเจ็บปวดออกไปจากร่างกายของฉัน ความเจ็บปวดในร่างกายของฉันได้อันตรธานหายไปหมดสิ้นแล้ว ความเจ็บปวดได้ถูกขจัดออกไปจากทุกๆระบบในร่างกายของฉันแล้ว และเพื่อพระประสงค์นี้เอง พระบุตรของพระเจ้าจึงต้องสิ้นพระชนม์แล้วเป็นขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะทำลาย ปลดปล่อย และหยุดยั้งการงานทั้งมวลของพวกผีชั่ววิญญาณร้าย และของเหล่าวิญญาณชั่วทั้งปวงในสถานฟ้าอากาศ การหลอกลวง การล่อลวง การทำร้ายกัน และการข่มเหงทุกรูปแบบได้ถูกทำลายให้เป็นสุญญาภาพ และถูกกำจัดออกไปหมดสิ้นแล้ว ความขลาดกลัวทุกชนิดได้อันตรธานหายไปหมดแล้ว วิญญาณความวิตกกังวลทั้งหลายได้ถูกทำลายให้เป็นสุญญาภาพหมดแล้ว วิญญาณความทุกข์ทรมานทุกอย่างได้สิ้นฤทธิ์และหยุดการทำงานของมันหมดแล้ว วิญญาณการด้อยคุณค่าในตัวเอง และความไม่มั่นใจทุกรูปแบบได้ระเหยไปหมดแล้วในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเยซูคริสต์ทรงสถิตอยู่ในฉัน ไม่ใช่ตัวฉันที่อยู่ในร่างกายนี้อีกต่อไป แต่เป็นองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ต่างหากที่สถิตอยู่ในตัวฉัน พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกำลังเคลื่อนเข้ามา และทรงกำลังเคลื่อนผ่าน โดยตลอดทั่วทั้งร่างกายของฉัน ตั้งแต่ศีรษะจวบจนสุดปลายเท้า ฉันบังเกิดใหม่จากพระเจ้า และสิ่งใดก็ตามที่บังเกิดจากพระเจ้า ก็มีชัยชนะเหนือโลกนี้ ฉันจึงมีชัยชนะและอยู่เหนือทุกสถานการณ์แห่งปัญหาทุกอย่าง ทุกแง่มุมของความคิด ทุกอารมณ์ ความรู้สึก และทุกรูปแบบของสิ่งต่างๆ ทุกอย่างของโลกนี้ล้วนอยู่ภายใต้อำนาจการควบคุม และการครอบครองของฉันทั้งสิ้น ฉันได้รับการบังเกิดใหม่จากพระเจ้า ฉันบังเกิดใหม่จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันบังเกิดใหม่จากพระวจนะของพระเจ้า ทุกแหล่งกำเนิดแห่งความต้องการของฉัน คือพระวจนะแห่งชีวิต และความจริงของพระเจ้า ฉันบังเกิดมาจากชีวิตของพระเจ้า สิ่งใดก็ตามที่ฉันทำก็มีชีวิตของพระเจ้าไหลท่วมท้นเข้ามา แล้วก็ไหลผ่านเข้าไปทั่วทุกแง่มุมในทุกอนูแห่งความคิดของฉัน ในทุกอนูแห่งคำพูดของฉัน และในทุกอนูแห่งการกระทำของฉัน มีชีวิตของพระเจ้าสถิตอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ฉันยินยอมให้ชีวิตของพระเจ้าสำแดงให้ปรากฏเป็นจริงขึ้นตลอดทุกด้านของชีวิตของฉัน ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมให้ข่าวสารใดๆจากโลกนี้มามีอิทธิพลเหนือความคิดและคำพูดของฉัน ฉันไม่ได้มีชีวิตอยู่ด้วยสิ่งต่างๆที่สามารถมองเห็นได้ ที่สามารถสัมผัสได้ ที่สามารถดมกลิ่นได้ ที่สามารถลิ้มชิมรสได้ และที่สามารถรับรู้ด้วยความรู้สึกฝ่ายร่างกายได้ ฉันมีชีวิตอยู่ด้วยสิ่งที่เป็นนิรันดร์ ฉันมีชีวิตอยู่ด้วยพระวจนะนิรันดร์ของพระเจ้า ฉันได้นั่งในที่สูงเบื้องบนในสวรรคสถานแล้ว ฉันแสวงหาสิ่งของที่เป็นนิรันดร์ของพระเจ้า ไม่ใช่สิ่งของที่ชั่วคราว ฉันไม่ได้อยู่ในโลกฝ่ายธรรมชาติอีกต่อไป ฉันมีชีวิตอยู่ในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณอันเป็นนิรันดร์ ฉันเลือกชีวิตให้กับความคิดและจิตใจของฉัน ฉันเลือกชีวิตในทุกคำพูดที่เปล่งออกมาจากปากของฉัน ฉันเลือกชีวิตในทุกการกระทำของฉัน และฉันเลือกชีวิตในสุขภาพร่างกายของฉัน ชีวิตกำลังทำงานอยู่ภายใน และโดยทั่วตลอดภายในร่างกายของฉัน ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวฉันล้วนเป็นและมีชีวิต ฉันเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมแม่น้ำ ฉันมีความชอบธรรม ฉันมีความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขในพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันกำลังเกิดผลที่ดีในเวลานี้ ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข ความอดทนนาน ความปราณี ความดี ความอ่อนโยน ความซื่อสัตย์ และการรู้จักบังคับตน ทุกสิ่งทั้งหมดนี้คือตัวฉันเองที่กำลังเป็นอยู่จริง ฉันเป็นอาวุธระเบิดไดนาไมต์ที่กำลังเดิน ที่กำลังพูด ที่กำลังสำแดงฤทธิ์อำนาจ และที่กำลังจุดระเบิด ด้วยพลังแห่งแสนยานุภาพอันมหาศาลขององค์พระเยซูคริสต์ ฉันได้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ ฉันสามารถคิดแบบเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ทรงคิด เพราะว่าฉันมีความคิดเหมือนอย่างพระองค์ทุกประการ ฉันสามารถพูดแบบเดียวกับที่พระเยซูคริสต์ทรงพูด เพราะว่าแม้แต่พระเจ้าก็ทรงเรียกสิ่งของที่ไม่มีให้มีขึ้นมาได้ ฉันรักเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงรัก ฉันเต้นรำเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงเต้นรำ ฉันร้องเพลงเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงร้องเพลง 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อ 17 พระเจ้าทรงเป็นอย่างไรในโลกนี้ ฉันก็เป็นเช่นนั้น ขอบคุณพระเยซูคริสต์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน